ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เอ สิบเอ็ด กิโลเฮิรตซ์ วันนี้เป็นวันธรรมสวนะ ตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะเมีย วันพฤหัสบดีที่ สิบสอง มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ต่อจากนี้ไปขอท่านสาธุชน พึงตั้งจิตสดับพระธรรมเทศนาเรื่อง ความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี โดยพระปริยัติธรรมธาดา ทองคำเถรานันโท ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม กรุงเทพมหานครเป็นองค์แสดง พึงตั้งจิตสมาทานเบญจศีล ณ กาลบัดนี้เทอญ
มะยะอัง ภันเตวิสุงวิสุงรักขานาทายติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามา ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขานาทายังติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขานาทายัง ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจา มา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
มีคำกล่าวไว้ในเทวดาภาสิทธิมหาสมัยสูตรว่า เยเกจิพุทธังสรณังคตาเส นาเตคมิสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติ แปลเป็นใจความว่าสาธุชนชายหญิงเหล่าใดถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งตลอดชีวิตแล้ว สาธุชนชายหญิงเหล่านั้นจักไม่ถึงอบายภูมิแน่นอน ละสังขารอันเป็นส่วนมนุษย์ตามอายุขัยแล้วจากอย่างกายทิพย์ให้เต็มบริบูรณ์ ปานาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สาธุชนชายหญิงเราใดมีเบญจศีลทั้งห้าประการเหล่านี้ ซึ่งเป็นมนุษยธรรมประจำชาวโลกพึงยึดถือปฏิบัติตามคือหนึ่งเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสองเว้นจากการลักทรัพย์อันมีเจ้าของหวงแหนสามเว้นจากการประพฤติผิดในกามสี่เว้นจากการโกหกมดเท็จหลอกลวงและห้าเว้นจากการเสพของมึนเมาอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทขาดสติเมื่อปรารถนามนุษย์สมบัติก็ดีโภคสมบัติก็ดีสวรรค์สมบัติก็ดีนิพพานสมบัติก็ดี ย่อมสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาตามที่ท่านกล่าวสรุปอานิสงส์ศีลห้าไว้ว่าอิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเรนะสุขติงยันติ สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สา ธุ รัมมาจโลกาธิปติสัมปติกัตอัญชลีอันทิวรังหยาจทัง สันติอินทสัตตาปราชักชาติกาเทเสตุธัมมังอนุกอัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นัตถิอัตตะสมังเปมันติ วันนี้ โดยสุริยการ เป็นวันพฤหัสบดีที่สิบสองมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยจันทรคติการเป็นวันธรรมสวนะขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ด เป็นวันฟังธรรม สำหรับพุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้จะได้นำพระศาสนธรรมคำสั่งสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงเป็นบรมศาสดาจารย์ของโลก มาแสดงแก่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย เพื่อเป็นเครื่องเพิ่มพูนปัญญาบารมี เป็นแนวทางแห่งการศึกษา เป็นเครื่องเจริญศรัทธาความเชื่อประสาทะความเลื่อมใส เพื่อให้เกิดวิริยะอุตสาหะในการประพฤติปฏิบัติกำจัดความชั่ว บำเพ็ญความดีและชำระจิตของตนให้สะอาดหมดจดจากเครื่องเศร้าหมองใจ โดยมีดีสามประการคือดีเพราะไม่ทำชั่ว หนีชั่วให้พ้น ดีเพราะมีดีทำความดีให้ทั่ว ดีเพราะรักษาดีไว้ได้ฝึกฝนตนให้เป็นคนดี บุคคลรักษาความดีของตนไว้ได้เหมือนเกลือรักษาความเค็มความเค็มฉะนั้น โดยยึดหลักตามพระโอวาทปาติโมกข์อันเป็นอุดมการณ์หลักการและวิธีการ ในการประกาศพระพุทธศาสนาให้เป็นนโยบายที่สอดคล้องต้องกัน เป็นแนวทางปฏิบัติสืบต่อไป ตามสมควรแก่ความสามารถของแต่ละบุคคลที่จะพึงบำเพ็ญให้เป็นไป จะได้ประพฤติคุณงามความดีหนีความชั่ว ให้เต็มภาคภูมิสมแก่ฐานะและโอกาส ได้ประสบความสุขสืบไป พระศาสนธรรมที่จะนำมาแสดงในวันธรรมสวนะนี้ ได้แก่การครองตน ตามแนวธรรมอันเป็นคำสอนในพระพุทธศาสนา เป็นที่ยอมรับกันแล้วว่าในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่คนเราจะรักยิ่งไปกว่าตน เชื่อว่าทุกคนย่อมประจักษ์อยู่แก่ใจเป็นอย่างดี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสความจริงข้อนี้ไว้ว่า นัตถิอัตตสมังเปมัง แปลความว่า ความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี พระพุทธพจน์นี้ยังไม่มีใคร คัดค้านได้ จริงอยู่คนเราอาจจะรักสิ่งอื่นนอกจากตนบ้าง แต่ก็พึงทราบว่า สิ่งนั้นก็ย่อมไม่พ้นไปจากความเกี่ยวพันของตน หรือเพื่อตน เช่นรักพ่อแม่ตน ผัวเมียของตน ญาติมิตรของตนเป็นต้น เพราะความรักตนเป็นเหตุ มนุษย์จึงรู้จักคุ้มครองตนและสมบัติของตน ขยายวงกว้างออกไปจนถึงการคุ้มครองป้องกันประเทศชาติของตน ระบบการปกครองในอดีตและปัจจุบัน เกิดจากมูลเหตุอันนี้ การครองตนหมายถึงอาการทำความสวัสดีให้แก่ตน ในที่นี้จะนำมากล่าวเพียงสองข้อคือ หนึ่ง เว้นความชั่ว สอง ทำความดี การเว้นความชั่วชื่อว่าเป็นความสวัสดี ความชั่วได้แก่ทุจริตทางกาย ทางวาจาและทางใจ มีผลเป็นความทุกข์ ความเดือดร้อนและเสื่อมเสียต่างๆ ทั้งแก่ตนและผู้อื่น ตัวอย่างที่จะพึงมองเห็นง่ายๆ เช่น คนลักของเขากิน หรือหลอกลวงของเขากิน ขณะทำการลักหรือหลอกลวง ผู้กระทำย่อมเดือดร้อน เพราะกลัวเจ้าของทรัพย์จะเห็นบ้าง กลัวเจ้าหน้าที่จะจับกุมลงโทษบ้าง ลักของเขามาได้แล้ว นำของนั้นไปกินไปใช้ ชื่อว่ากินและใช้ของชั่ว เนื้อหนังที่เจริญเติบโตขึ้นมาเพราะของชั่ว ย่อมเป็นเนื้อหนังและชีวิตจิตใจชั่ว ลูกเต้าที่เกิดมาจากสายโลหิตที่ชั่ว มักจะพลอยได้รับบาปไปด้วย เช่นลูกโจรมักจะเป็นโจร ถึงแม้จะไม่เป็นโจร อย่างน้อยก็ได้นามว่าลูกโจร เข้าภาษิตว่าเชื้อไม่ทิ้งแถว เรื่องเชื้อชาติ โบราณถือมาก ใครมีลูกเต้า ถ้าลูกเต้าจะมีเรือน หมายถึงการแต่งงาน ผู้ใหญ่ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชาย จะต้องพยายามสืบสวนวงตระกูลและความประพฤติฝ่ายตรงกันข้ามอย่างละเอียดละออ ถ้าสืบความว่าฝ่ายใด มีเชื้อสายไม่ดีหรือมีความประพฤติไม่ดีก็ไม่ยอมให้ลูกของตนแต่งงานด้วย เพราะกลัวจะได้เชื้อสายไม่ดี เข้าภาษิตที่ว่าให้ลูกเสียหลาน ถ้าเป็นคนต่างบ้านต่างตำบลกันมาสู่ขอ ยิ่งไม่ไว้ใจ และยากที่จะทำความตกลงด้วย เพราะถือภาษิตว่า คนต่างบ้าน ขวานต่างป้อง ขันหมากข้ามทุ่งอย่าไว้วางใจ การที่โบราณถืออย่างนี้ก็ไม่มีอะไรอื่น นอกจากกลัวคนชั่วนั่นเอง แม้ในปัจจุบันก็ยังถือกันอยู่ คนชั่วไม่ใช่ว่าคนหัวเก่าจะกลัวเท่านั้น แม้คนหัวสมัยใหม่ก็กลัวเหมือนกัน คนชั่วมีอยู่ในบ้านใด บ้านนั้นเดือดร้อน มีอยู่ในเมืองใด เมืองนั้นเดือดร้อน อยู่ในประเทศใดก็เดือดร้อน แต่การที่จะเดือดร้อนมากหรือน้อย นั้นแล้วแต่คนชั่ว คือถ้าคนชั่วเป็นคนฉลาด มีความรู้มาก ชนิดที่เราเรียกกันว่า ผู้ร้ายผู้ดี ก็ทำความเดือดร้อนมาก เพราะหลักความจริงมีอยู่ว่า สิ่งใดมีคุณอนันต์ แต่ถ้าสิ่งนั้นกลับมีโทษก็มีโทษมหันต์ ถ้าคนชั่วมีความรู้ความฉลาดน้อย ก็ทำความเดือดร้อนน้อย ความชั่วทำความไม่สบายกายสบายใจให้แก่บุคคล เหมือนโรคภัยที่เกิดขึ้นในร่างกาย ผู้หวังความสวัสดีแก่ตนจึงต้องงดเว้นจากความชั่ว เมื่อเว้นความชั่วได้แล้ว ร่างกายและจิตใจก็ปลอดโปร่งสุขสบาย เหมือนร่างกายของผู้ที่ปราศจากโรค ฉะนั้น ถ้าละเว้นความชั่วไม่ได้ ความชั่วก็จะทำลายตนอยู่ร่ำไป ถ้าความชั่วมีกำลังมากขึ้น ก็ยิ่งมีกำลังทำลายมากขึ้นตามลำดับ ผู้หวังความสวัสดีแก่ตนก็ยอก็อย่าประกอบกรรมทำชั่ว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนไว้ว่า อัตตานันเจปิยังชัญญา นะนังปาเปนะสังยุเช แปลว่าถ้ารู้ว่าตนเป็นที่รัก ไม่ควรประกอบตนนั้นด้วยความชั่ว ใจความแห่งพระบรมพุทโธพุทโธวาทนี้ชัดแจ้ง เพียงแต่เราดำเนินตามเท่านั้น เมื่อดำเนินตามได้ชื่อว่าเป็นผู้รักตนและครองตนได้ประการหนึ่ง ประการที่สอง เมื่อละความชั่วได้แล้วพึงทำความดี ความดีนั้นได้แก่สิ่งที่ตรงกันข้ามกับความชั่ว คือความประพฤติชอบทางกายวาจาใจ มีการไม่เบียดเบียนเป็นต้น ผลความผลของความดีได้แก่ความสุขความเจริญ ที่ใดมีความสุขพึงทราบว่าที่นั้นมีความดีประจำอยู่ ความดีมีประมาณเล็กน้อยแต่สามารถอำนวยผลได้อย่างมากมาย ทองคำเพียงเล็กน้อยก็มีค่ามากกว่ากรวดทรายอย่างมากมาย ความดีเพียงเล็กน้อยที่คนชั่วนำไปใช้เป็นเครื่องมือ ก็ยังอำนวยผลให้ได้อย่างมากมาย เช่นคนชั่วที่ทำตัวเป็นคนดี มีความประพฤติเรียบร้อยเพียงชั่วขณะหนึ่ง เพื่อให้เจ้านายหรือเจ้าทรัพย์ไว้วางใจ ครั้นแล้วก็กอบโกยผลประโยชน์ที่ตนต้องการได้อย่างมากมาย ฉะนั้นจึงเห็นได้ว่าความดีมีผลเป็นที่พึงใจ ผลของความดี ทั้งคนดีคนชั่วต้องการ ตรงกันข้ามกับความชั่ว ทั้งคนดีคนชั่วไม่ต้องการ คนดีเป็นเครื่องประดับเผ่าพันธุ์และบ้านเมือง เป็นลูกใคร เป็นศรีแก่แม่และวงตระกูล ดังคำกลอนที่สุนทรภู่กวีเอกได้ประพันธ์ไว้ว่า มีลูกดีก็เป็นศรีสง่าหน้า ญาติวงพงศาก็ผ่องใส ถึงเพื่อนบ้านถิ่นฐานที่ใกล้ไกล ก็มีใจสรรเสริญเจริญพร เป็นผัวใครก็เป็นผัวแก้ว ผัวแก้วย่อมได้รับความเคารพนับถือจากภรรยา ประหนึ่งว่าเป็นฉัตรสำหรับกางกั้นอยู่ในเบื้องบน ดังที่พระนางมัทรีทรงรำพันถึงพระเวสสันดรตอนจะถูกนิรเทศว่า มีผัวดีเหมือนหนึ่งดังมีฉัตรแก้วไว้กั้นเกศ งามหน้างามเนตรทุกเวลา ผัวดีเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าเป็นผัวแก้วชนิดเช้าแก้วเย็นแก้วก็ไม่ไหว ต้องเป็นผัวแก้วชนิดที่พระนางมัทรีทรงรำพัน คนดีถ้าเป็นภรรยาใครก็เป็นภรรยาแก้ว เป็นพ่อก็เป็นพ่อแก้ว ถ้าเป็นแม่ก็เป็นแม่แก้ว ความดีมีอยู่ในคนใด ทำให้ร่างกายทุกส่วนของคนนั้น เปลี่ยนสภาพเป็นของวิเศษหมด เช่น ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อเอ็นกระดูกและอื่นๆ กลายเป็นพระไปหมด ผมเลื่อนฐานะเป็นพระเกศา ขนเลื่อนฐานะขึ้นเป็นพระโลมาดังนี้เป็นต้น นอกจากนี้ยังเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบันดาลให้ผู้ที่เคารพนับถือกราบไหว้บูชา มีความเจริญความสุข เช่นการเคารพกราบไหว้พระบรมธาตุแล้วได้บุญได้กุศล การครองตนได้แก่การครอง การปกครองตน การปกครองตนก็คือ ระวังภัยอันตรายไม่เกิดขึ้นแก่ตนและนำตนไปสู่ความดี อันตรายที่สำคัญที่สุดก็คือความชั่วซึ่งเกิดจากตน และเป็นอันตรายที่ทำความเดือดร้อนให้มิรู้หาย ส่วนอันตรายซึ่งเจอซึ่งเกิดจากผู้อื่นหรือสิ่งอื่น จะเกิดแต่เฉพาะบางครั้งบางคราวเท่านั้น และเป็นภัยที่แก้ไขได้ง่าย แต่ภัยที่เกิดจากความชั่วของตนเองนี้ เกิดอยู่เสมอๆและแก้ไขได้ยาก การเว้นจากความชั่วก็คือการป้องกันอันตรายซึ่งเป็นวิธีครองตน เป็นอันดับแรกนั่นเอง การทำความดีเป็นการทำความสุขความสบายให้แก่ตนเอง หรือนำตนไปสู่ความสวัสดีนั่นเอง ฉะนั้นการทำความดีก็คือการครองตน ชีวิตทุกชีวิตที่ต้องลำบากตรากตรำ ลงทุนเล่าเรียนอย่างมากมาย ประโยชน์ที่ต้องการเพียงความรู้เพื่อใช้เป็นเครื่องมือสำหรับพิจารณาสิ่งที่ควรและไม่ควร สิ่งที่เป็นประโยชน์และไม่เป็นประโยชน์ สิ่งใดดีมีประโยชน์ก็นำมาเป็นเครื่องดำเนินชีวิตหรือครองตน ฉะนั้นการกระทำทุกอย่างของคนเรา ถ้าทำเพื่อทำลายทุกข์และบำรุงสุขให้แก่ตนเองแล้ว พึงทราบว่ากำลังปฏิบัติหลักธรรมเรื่องครองตน มนุษย์ทุกคนรักชีวิตจึงหาทางคุ้มกันชีวิต วิธีคุ้มกันมีอยู่สองอย่าง คือละความชั่ว ประพฤติความดี หรือมีวิธีอื่นที่สามารถทำลายทุกภัย และนำประโยชน์มาให้แก่ตนได้ วิธีนั้นก็ชื่อว่าเป็นวิธีครองตน ที่มีความ คุ้มครองดีแล้ว ตนเป็นที่มีความสุขความเจริญ ซึ่งเป็นผลที่ทุกคนต้องการโดยทั่วกัน ชื่อว่าตนเองควรเตือนตนเอง ตามพุทธภาษิตว่า อัตนาโจทยัตตานัง จงเตือนตนด้วยตนเอง ปฏิสัง ปฏิมังเสมัตตนา พึงพิจารณาตนด้วยตนเอง อัตโนวะอเวกไขยะกตานิอกตานิจะ ควรพิจารณากิจของตน ทั้งที่สำเร็จแล้ว ทั้งที่ยังไม่ได้ลงมือทำดังนี้ ก็สามารถสร้างตนเองให้ก้าวหน้ารุ่งเรืองสถาพร นี่แหละท่านพุทธบริษัททั้งหลาย พึงยินดีในกุศลสัมมาปฏิบัติ ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนา ฟังพระธรรมเทศนาเป็นต้น ให้ภิญโญยิ่งขึ้นไปแล้วจะได้ประสบอิทธวิบูลมนุญยผลที่ตนปรารถนา มีสุขทั้งสองคือกายิกสุข สุขอันเป็นไปทางกาย เจตสิกสุข สุขอันเป็นไปทางจิต ดังความมุ่งหมายทุกประการ ขอสาธุชนผู้มุ่งผลคือความสุขความเจริญแก่ตน พึงทำชีวิตของตนให้เป็นแก่นสาร ไม่ให้เปล่าจากประโยชน์โสติผลที่จะพึงได้ มาโดยประกอบชอบธรรม ระบอบคำตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังรับประทานแสดงพระธรรมเทศนามาก็สมควรแก่เวลา เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนระโสยะถา มณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนสีริสะนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวันโนสุขังพะรัง
ที่ท่านได้สดับจบลงไปนั้นเป็นการแสดงพระธรรมเทศนาเรื่องความรักอื่นเสมอด้วยตนไม่มี โดยพระปริยัติธรรมธาดาวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามกรุงเทพมหานครเป็นองค์แสดงประจำวันพระที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตามที่กรมประชาสัมพันธ์ได้จัดให้มีการแสดงพระธรรมเทศนาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในวันธรรมสวนะนั้นขอเรียนว่าถ้าหากท่านมีจิตศรัทธาบริจาคบูชากัณฑ์เทศน์โปรดส่งปัจจัยเป็นธนาณัติในนามผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเลขที่ สองสามหก ถนนวิภาวดีรังสิตเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ โดยสั่งจ่ายไปรษณีย์สามเสนในเท่านั้น